ทุกคนอันนี้ผมพามากินตัวข้าวจี่นะ ข้าวจี่ที่เมืองเลยนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นยังไงจะเหมือนข้าวจี่ที่ว่า อ่าเขาย่างกับข้าวเหนียวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มันจะมีสองแบบก็คือเป็นขนมปังโฮลวีตแล้วก็เป็นขนมปังธรรมดานะ นี่ ดูไส้นะ เห็นปะ มาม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  มีผักเยอะมากเลย วันนี้ได้สารอาหารครบเต็มที่เลย กินผักไปเยอะนะ อืม อืม อร่อยว่ะ อร่อยทุกคนอันนี้จะเป็นไส้ดั้งเดิมนะ อันนี้จะเป็นเนื้อขนมปังธรรมดา อันนี้จะเป็นไส้หมูยอแล้วก็หมูสับข้างใน มา โอ้กรอบมากนะแป้งกรอบมากทุกคน อืม อืม อร่อยอร่อย คือแป้งมันจะกรอบอันเนี้ย มันจะกรอบกว่าโฮลวีต